นี่นะคะก็มีคนมาร่วมจุดเทียนไว้อาลัยกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะแอดมินจะต้องขอลาไปก่อนนะคะหากใครต้องการรับชม LIVE สดต่อนะคะก็สามารถนะคะ เปิดได้ที่เพจทะลุฟ้านะคะ ก็สามารถร่วมรับชมไลฟ์ของเราต่อได้แล้วก็เดี๋ยวทะลุมชนะคะจะมีกิจกรรมอีกเยอะแน่นอนก็ฝากกดติดตามเพจของพวกเราด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยแล้วก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนเนาะรอติดตามว่าที่ภาคเหนือจะมี action อะไรมันๆเด็ดๆหรือเปล่า ถ้าประยุทธ์ยังอยู่ต่อเราก็พร้อมลุยนะคะไม่เอาเผด็จการเนาะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบ
เพื่อนๆในจุฬานะคะทำ art performance เนาะ มันก็ตีความหมายไปได้อีกว่า นะคะถือเทียนระลึกถึงผู้วายชนม์ไปนะคะ สำหรับด้านนอกนะคะก็ มีสื่อนะคะมาทำการบันทึกภาพ ก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยของมหาลัยกำลังยืน ส่งข่าวอยู่นะคะว่ามีการจัดกิจกรรมที่ณตรงนี้นะคะณศาลาตรงลานกิจกรรมนะคะ คณะรัฐศาสตร์ ก็เดี๋ยวชมภาพบรรยากาศคร่าวๆนะคะ นั้นจำนวนนิสิตนักศึกษานะคะที่มาณบริเวณคณะรัฐศาสตร์นะคะตรงลานกิจกรรมก็มีประมาณ 30-40 คนคิดว่าเยอะเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้ก็ที่เห็นนี่คือยังไม่หมดค่ะก็ยังมีนิสิตบางส่วนนะคะกำลังรอรับดอกไม้แล้วก็เทียน ก็ กำลัง รอนิสิตที่เหลือนะคะ สำหรับผู้ชมทางบ้านที่รับชมอยู่นะคะ สามารถส่งดาวให้กำลังใจมาได้นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ มวลชนนิสิตนักศึกษานะคะ ก็ เริ่มมาที่ประรำพิธีก็ ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว ลำดับถัดไปก็อาจจะมี การ กล่าวอะไรสักเล็กน้อย
โอเคครับผมก็จากวันนี้นะครับก็สโมสรนิสิตรัฐศาสตร์นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่มาร่วมรำลึกกิจกรรม 6 ตุลาในวันนี้นะครับ วันนี้นะครับเนื่องในโอกาสครบรอบ 46 ปีนะครับ เหตุการณ์สังหารหมู่ 6 ตุลา 2519 นะครับ เมื่อ 46 ปีที่แล้วนะครับ เราได้มีนิสิตรัฐศาสตร์คนหนึ่งนะครับที่ ได้เรียกร้องประชาธิปไตยและก็รัฐธรรมนูญเหมือนกับที่พวกเราหลายๆคนได้เคยได้ทำกันเมื่อช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานี้นะครับ แต่ว่า รัฐนะฮะได้ใช้อำนาจมิชอบบวกกับสื่อฝ่ายขวาของเขาแล้วก็การจัดตั้งโดยรัฐ และอำนาจของรัฐหลายๆอย่างหลายๆ factor ของเขา ทำให้เกิดการ ความรุนแรงเกิดขึ้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ การสังหารที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เมื่อ 46 ปีที่ผ่านมา เรา มีเพื่อนของเรานะครับที่อายุไล่เลี่ยคราวเครือของกับพวกเราเหมือนกัน นั่นก็คือพี่วิชิตชัยอมรกุลนั่นเองครับ พี่วิชิตชัยอมรกุลนะฮะตอนนั้นอายุเพียง 19 ปีนะครับอยู่ชั้นปีที่ 2 คณะรัฐศาสตร์จุฬานะครับพี่วิชิตชัยยังเป็นประธานชมรมกีฬาหลายชมรมด้วยเช่นกัน นะฮะพี่วิชิตชัยนะครับ คือหนึ่งในผู้ถูกแขวนคอแล้วก็ เอาเก้าอี้ฟาดอย่างที่หลายๆท่านได้เห็นตาม สื่อต่างๆที่เราเห็นในทุกวันนี้ครับ และวันนี้นะครับพวกเราในคณะรัฐศาสตร์จุฬานะครับก็ถือเป็นอีกหนึ่ง กิจกรรมนะครับที่เราจะรำลึกว่า พี่วิชิตชัยนะครับ ถูกได้รับความอายุติธรรมอย่างไรบ้างนะฮะ ในขณะเดียวกันนะครับผมก็วันนี้นะฮะสโมสรนิสิตรัฐศาสตร์ของเราก็มีแถลงการร่วมกับองค์การนักศึกษาและนิสิตนักศึกษาทั่วประเทศไทยด้วยเช่นกันนะครับซึ่งเดี๋ยวลำดับถัดไปผมจะอ่านแถลงการนั้นครับผม 24 มิถุนาย่ำรุ่งแผ่นฟ้าส่องสว่างพันธนาการอันเหนี่ยวรั้งถูกปลดเปลื้องเมื่ออิสระชนสดับประจักษ์ว่ารัฐาธิปัตย์คือราษฎรนั้นคือเวลาที่ประชาธิปไตยเริ่มลงปักหลักปักฐาน หากแต่อุปสรรคขวากหนามคือสิ่งที่ปรากฏเพื่อท้าทายความคงอยู่ให้พิสูจน์ความศรัทธาในอำนาจของประชาชน เมื่อการท้าทายมาเยือนประชาราษฎร์กล้ายืนหยัด หักหานไว้เพื่อรักษาในอำนาจแห่งประชาชน ครั้ง 6 ตุลาย่ำรุ่งความอนาถ การเข้าปกคลุมแผ่นฟ้าความพยายามหักล้างเริ่มปฏิบัติการ กระสุนพุ่งจากปลายกระบอกปืนราวหาฝน ตามด้วยเสียงโอดครวญของผู้คนหวังเพียงเพื่อทำลายอุดมการณ์ให้ริบหรี่และดับลง แต่การริบหรี่และการดับลง ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเพราะอุดมการณ์เจตนารมณ์ความศรัทธาความหวัง ถูกสืบต่อยอดยังอนุชนคนรุ่นหลัง เหลือเพียงรอเวลาให้ไฟแต่ละดวงมาร่วมกันให้ส่องสว่างขึ้นอีกครั้ง 6 ตุลาคม 2519 กลายเป็นหมุดหมายของประชาชนเพื่อคุ้มครองประชาธิปไตยที่เริ่มสถาปนาขึ้นอีกครั้งหลังยุคแห่งการครองโดยทรราชเกือบ2 ทศวรรษ เมื่อกระแสธารแห่งประชาธิปไตยถูกพิสูจน์นักศึกษากรรมกรประชาชนรวมตัวกัน แต่ในการรวมตัวครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งที่ผ่านมา เพราะการสวนกลับของคน บางกลุ่มที่เขลาปัญญามุ่งอุตสาหะคิดทั้งทำร้ายและทำลาย กอบกับเจตนารมณ์อันกระหายในเลือดและเนื้อของประชาชนด้วยกันกลับกลายเป็นปัจจัยผลักดันให้กลุ่มผู้เห็นต่างหัวรุนแรงใช้ยุทธวิธีที่ปราศจากความเป็นมนุษย์ทั้งการสร้างข่าวลือการสร้างวาทกรรม เพียงเพื่อคุ้มครองใครที่คุกกลาหัว หรือเพราะความเกรงกลัวของบางสถาบันเองที่จะสูญเสียผู้ค้ำจุนอาหารทางธรรมอำนาจ จุดแตกหักมาถึงเมื่อผู้ใช้อำนาจรัฐกลายเป็นปีศาจคลั่งที่เข่นฆ่าประชาชนไม่เลือกหน้ากลายเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่สังหารหมู่นักนิสิตนักศึกษาและประชาชนที่อำมหิตที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ที่ถูกบันทึกไว้ก็ว่าได้ กาลครั้งหนึ่งที่ไม่นานพอที่จะให้ลืมกาลครั้งหนึ่งที่ถูกละเลงด้วยความขมขื่นทุกข์ตรม กาลครั้งหนึ่งที่ประชาใช้เลือดและชีวิตแลกเปลี่ยนกับเสรี กาลครั้งนั้นถูกจารจดไว้ในทุกห้วงแห่งความทรงจำทั้งยามหลับยามตื่นและยามวาระสุดท้าย บทเพลงบทกวีสุราเปลวเทียนเกียรติยศและคำสรรเสริญทั้งปวงขออุทิศแด่กาลเวลาที่ไม่อาจหวนกลับคืนและอุทิศแด่วีรชนผู้ทัศนาจรไปพร้อมกับกาลเวลานั้น ขอให้บทบรรเลงแห่งเสรีชนได้ขับขานและปลอบประโลมดวงวิญญาณมิตรสหายผู้ล่วงลับไปแล้วจากอำนาจทมิฬของรัฐอยุติธรรมแห่งนี้ให้หลับไหลอย่างเป็นสุขชั่วนิรันดร์ แม้กาลเวลาจะผ่านไปเนิ่นนานเพียงใด แต่บาดแผลและจิตวิญญาณที่ใฝ่หาเสรีภาพไม่ได้จางหายไปกับกาลเวลา สองสิ่งนี้เปรียบเสมือนหมุดที่ตรึงเจตนารมณ์จากห้วงอดีตสู่ปัจจุบัน เจตนารมณ์ที่ถูกเหยียบย่ำดูหมิ่นดูแคลนและพยายามลบล้างจากผู้ถืออำนาจวิปลาสทั้งหลาย ถึงกระนั้นนะครับ ศรัทธาแห่งมหาชนนั้นแรงกล้าเกินกว่าที่อำนาจใดๆจะครอบงำศรัทธาที่เชื่อมั่นว่าตราบเลือดและตราบน้ำตาในอดีตจะถูกชำระล้างศรัทธาที่เชื่อว่าความยุติธรรมทั้งหลายจะถูกทวงคืนศรัทธาที่เชื่อมั่นว่าสังคมที่ใฝ่ฝันจะมาถึง สิ่งเหล่านี้หลอมรวมเจตนาแห่งผู้คนจากยุคสมัยสู่ยุคสมัย โดยที่อำนาจรัฐและกาลเวลามิอาจต่อกรได้ เป็นดังเทียนเล่มน้อยที่ทุกท่านถืออยู่ถูกจุดต่อไปเล่มต่อเล่มโดยไม่มีวันที่เปลวเทียนนั้นจะลิบหรี่ลงได้ และเมื่อเทียนแห่งเจตนารมณ์ถูกจุดจนส่องสว่างเจิดจ้าโชติชั่วชัชวาลแล้ว อนาถการที่ปกคลุมอยู่ก็จะถูกลบเลือนข่าวออกไปณที่นี้เวลานี้ประชาชนผู้ถือครองอำนาจอธิปไตยรวมกันอย่างเสมอหน้าจะร่วมกันเป็นประจักษ์พยานว่าปณิธานของเราวีรชนจะถูกสอนสานต่อผ่านห้วงเวลา ตราบไปนานเท่านานจนจวบกว่าเราจะบรรลุเป้าหมายเหล่านั้นได้ จะไม่มีกฎหมายอาวุธคมดาบกระสุนหรืออำนาจใดๆที่จะหยุดยั้งสารทานอันเชี่ยวกราก เหล่านี้ได้จะไม่มีโชคชะตาจากฟ้าหรืออภินิหารใดๆ โอบอุ้มผู้กระทำผิดให้ลอยนวลในยุคสมัยเราอีกต่อไป ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์หลั่งเลือดเหล่านี้จะต้องถูกกระชากหน้ากากและพิพากษาโดยประชาชน เราจะนำมาซึ่งความยุติธรรมแด่ผู้ล่วงลับและนำไปซึ่งสังคมอันพึงปรารถนาแด่ผองชนนับจากนี้และตลอดไป เนื่องในเหตุการณ์เนื่องในครบรอบ 46 ปี 6 ตุลานะครับ ประกอบกับวันนี้เราก็ได้ทราบข่าวถึงเหตุอันน่าโศกเศร้าในประเทศไทยของเราที่มีเหตุการณ์ยิงเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะขอยืนสงบนิ่งไว้อาลัย ให้กับเหตุการณ์ดังกล่าวทั้งสองเป็นเวลา 46 วินาทีครับ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกคนมากครับผม ในที่นี้นะครับผมก็อยากจะกล่าวเพิ่มอีกสักเล็กน้อยนะฮะว่าแบบพวกเรานิสิตนักศึกษาและก็ประชาชนในปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญมากขนาดไหนนะฮะ พวกเราเนี่ยทุกคนล้วนอยู่ในประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์การต่อสู้ของนิสิตนักศึกษาหรือขบวนการนิสิตนักศึกษาในสมัย 6 ตุลาหรือเปล่าก็ตาม เราคือส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่เชื่อมโยงต่อกันไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือว่าปัจจุบันนะครับ พวกเขานะครับล้วนเหมือนพวกเราพวกเขาในอดีตก็ล้วนเหมือนพวกเราที่ต่อสู้เพื่อเสรีภาพและระบอบอำนาจและต่อกรกับระบอบอำนาจนิยม ไม่ว่าจะเป็นระบอบอำนาจนิยมในรั้วใกล้สุดเลยก็คือภายในคณะมหาวิทยาลัยหรือไปจนระดับประเทศก็ตาม อย่างที่ทุกวันนี้เนี่ยเราก็ได้เห็นบ้างนะครับ ในรั้วจุฬาของเราไม่ว่าจะเป็นการต่อต้านระบบโซตัสนะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยสมัยปี 2519 หรือว่าก่อนช่วงหน้านั้นเนี่ย เราก็เห็นรุ่นพี่หลายคนนะฮะได้ ต่อต้านระบบโซตัสนะไม่ว่าจะเป็นการทำสิ่งที่ถูกห้ามโดยรุ่นพี่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นบันไดตึกหนึ่งนะฮะอย่างที่ทุกท่านอาจจะได้ผ่านมานะเมื่อก่อนก็คือปีหนึ่งขึ้นไม่ได้นะฮะอันนี้เป็นต้นหรือว่าอย่างล่าสุดเลยนะครับเราก็ได้เห็น ความหาญกล้าของ บางกลุ่มนิสิตนะฮะที่กล้าจะยุติกิจกรรมบางอย่างที่ถูกพิจารณาว่าเป็นโซตัสได้ลงนะครับหรือแม้แต่กระทั่งล่าสุดเลยตอนนี้ปัจจุบันเลยหลายๆท่านเนี่ยก็กำลังต่อสู้กับระบอบอำนาจนิยมที่กำลังกดขี่อยู่ผ่านระเบียบ ว่าด้วยการแต่งกายชุดนิสิต นะฮะ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันคือประวัติศาสตร์การต่อสู้ของนิสิตนักศึกษาไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือปัจจุบันเช่นกัน เพราะหากแต่อาศัยเพียงสโมสรนิสิตหรืออย่างพวกเรานะฮะเสนอเรื่องต่อนโยบายกับมหาลัยเพียงเดียวมันก็มหาลัยก็ปัดทิ้งได้นะฮะเขาก็ไม่ค่อยจะสนใจเสียงของพวกเราอยู่แล้วฉะนั้นการประท้วงของเราไม่ว่าจะเป็นการแหกกฎหรือการ ใส่ปริเวศไปสอบเป็นหนึ่งตัวอย่างนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งเหมือนกันที่เป็นเสียงของพวกเราที่จะส่งไปถึงผู้มีอำนาจหรือผู้บริหารของคณะได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เราคิดว่า มันสามารถต่อยอดไปจนถึงระดับมหาวิทยาลัยและระดับประเทศได้เช่นกัน ทุกวันนี้ที่เรากล่าวถึงพี่วิชิตชัยอมรกุลนะครับเราก็คงเลี่ยงที่จะกล่าวถึงไม่ได้เมื่อปีการศึกษา 2563 ที่สมัย คุณเนติวิทย์โชติพัฒน์ไพศาลเป็นนายกสโมสรนิสิตรัฐศาสตร์ได้นำพี่วิชิตชัยกลับมาพูดถึงอีกครั้งในทุกปีนะครับและเนติวิทย์ตอนนั้นที่เป็นนายกสโมสรนิสิตรัฐศาสตร์ก็ได้ตั้งชื่อห้องประชุมที่ตึกกิจกรรมนิสิตของพวกเรา
โอเค
ว่าห้องประชุมวิชิตชัยอมรกุลเพื่อเป็นเกียรติและรำลึกเพื่อไม่ให้ถูกลืม เกี่ยวกับพี่วิชิตชัยอมรกุลของเราที่เคยเสียชีวิตจากเหตุการณ์ 6 ตุลา 2519 ครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่านี่เป็นการบูชาตัวบุคคลหรือเปล่านะฮะ จะบอกว่านี่ไม่ใช่นะครับนี่คือการกล่าวถึงการกล่าวรำลึกถึงบุคคลที่ถูกลืม ให้ได้มีที่อยู่ในที่ที่เขาอยู่มาก่อน ให้เขาได้กลับมามีที่อยู่ในบ้านของเขาในกระแสในสังคมของเขาอีกครั้งครับ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะก็เป็นกิจกรรม
ไม่ว่าจะเป็นการ มีหมุดนะฮะวิชิตชัยที่ตึกหนึ่งหรือว่าห้องนี้ก็ตามอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราทำให้พี่วิชิตชัยกลับมามีชีวิตอีกครั้งในคณะรัฐศาสตร์ครับ
จุดเทียนรำลึกวีรชนนะคะ 6 ตุลาใน 2519 นะคะตอนนี้ก็ นิสิตนักศึกษานะคะตัวแทนนะคะจากจุฬานะคะก็ได้อ่านแถลงการณ์จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็ พวกเรานะฮะจากที่เป็นประวัติศาสตร์การต่อสู้ของพวกเราทั้งนิสิตนักศึกษา
คนก็มาร่วมกิจกรรมเยอะมากๆเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือปัจจุบันนะฮะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนิสิตนักศึกษา
เราก็จะไม่ลืมเหตุการณ์นี้
ของมหาลัยจุฬานะคะเสียส่วนใหญ่เลยนะคะ
ไม่ว่าจะเหตุใดก็ตามนะฮะ ในนามสโมสรนิสิตรัฐศาสตร์นะครับพวกเราจะไม่ลืมพี่วิชิตชัยอมรกุลและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ 46 ปีก่อนที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ ต่อจากนี้นะฮะถ้ามีท่านใดอยากจะฝากถึง อนาคตประเทศไทย หรือว่าไม่ว่าจะเป็นระบอบอำนาจนิยมในประเทศไทยหรือว่าในสถานศึกษา สามารถ ร่วมพูดได้เช่นกันนะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราก็จะ
ครับก็ อยากจะขอกล่าวสักนิดนึงนะฮะในเนื่องในโอกาสรำลึก 46 ปีเหตุการณ์ 6 ตุลานะครับ ณที่นี้เนี่ยทุกคนได้มารำลึกในเหตุการณ์นี้นะครับ แล้วก็ณที่นี้ ในเมื่อ 46 ปีที่แล้วเนี่ยในเวลาประมาณช่วงนี้นะครับมีนิสิตจำนวนไม่น้อยที่ยังไม่รู้ชะตากรรมชีวิตของตัวเองที่เขาออกไปสู้กับอำนาจกับระบบเผด็จการต่างๆผมจะกลับมาพูดถึง บทบาทหน้าที่ของนิสิตของพวกเรานะครับ ที่เรามาร่วมกันอยู่ตรงนี้ผมก็เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมยินดีนะครับที่มีคนมาร่วมกันเยอะขนาดนี้นะครับ บทบาทนิสิตในปัจจุบันเนี่ย
โอเคค่ะก็ตอนนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมนะคะ
ผมอยากจะบอกว่า
จุดเทียนรำลึก
ภารกิจของ
วีรชน 6 ตุลานะคะก็
ต่อสู้ในช่วง
เราทะลุฟ้านะคะก็ขอจบกิจกรรมที่
6 ตุลาเนี่ยในองค์กรใน ปัจจุบันครับแสดง
มหาลัยจุฬาลงกรณ์ไปเพียงแต่เท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศที่
ผ่านการต่อสู้ผ่านการ ต่อสู้ ต่างๆที่ได้ทำ
ลานคนเมืองกันต่อเลยค่ะ
ร่วมกัน
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์กำลังใจนะคะ
และแน่นอนว่า ปัจจุบันเนี่ย เราอาจมี
และเราไปเจอกันที่ลานคนเมืองค่ะ
ล่อตาล่อใจ ที่เข้ามาแทนที่ประวัติศาสตร์การต่อสู้ ใน